ครับสวัสดีท่านสมาชิกสูตร 1x2ballwin และท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมีประมาณ 2 เรื่องนะครับ มาแจ้งข่าวนะครับ ประมาณ 3 เรื่องแล้วกัน คือเรื่องที่ 1 ก็ ผมได้รับ ให้ออกแบบเรื่องเกี่ยวกับการเก็บ clean sheet นะครับ clean sheet หรือว่าเกมที่ไม่เสียประตูนะครับ ไม่เสียประตูนี่หมายความว่าอะไรครับ clean sheet คือ 0-0 เราชนะ 1-0 เราชนะ 2-0 เราชนะ 3-0 4-0 5-0 ครับ อ่ะ 0-0 ก็ถือว่าเป็น clean sheet นะครับ ก็คือไม่เสียประตูนะครับ ทีนี้เอามาใช้ประกอบอะไรได้บ้างในเวอร์ชันของ VMAX 3 นะครับ ที่ มีคนบอกให้ผมทำในของระบบ clean sheet ให้หน่อยนะครับ ก็มี 3 แมตช์5แมตช์7แมตช์9แมตช์นะครับ อันนี้คือ clean sheet ไปกี่แมตช์ใน 3 แมตช์นะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวเลขขึ้นนะ ตอนนี้มัน0อยู่เพราะว่ายังไม่ได้กรอกลิงก์นะครับทีนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เล่นในบ้าน clean sheet เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เล่นนอกบ้าน clean sheet เท่าไหร่ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เล่นในบ้านนะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่เล่นในบ้านนะครับ เพราะว่าทีม home มันคือในบ้านอ่ะทีนี้ ไอตัว away ก็คือทีมเยือนเนี่ยก็เหมือนกันครับ มีเหมือนกันเลยนะครับ เล่นในบ้านยังไง เล่นนอกบ้านอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เล่น นอกบ้านเนี่ยเก็บ clean sheet ได้เท่าไหร่นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เล่นนอกบ้านนะครับ ก็จะเป็นตัว A นะครับ อันนี้เป็นตัว H ก็แปลว่า home A ก็แปลว่า away นะครับ ทีนี้รวมเปอร์เซ็นต์ออกมาตีรวมทั้งสอง อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นดูภาพรวมๆนะครับ รวมเปอร์เซ็นต์ทั้งสองทีมเนี่ย เป็น clean sheet กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองใช้ดูนะครับ เมื่อคืนผมก็ ไม่รู้จะเอาไอ้มันหาตัวอย่างยากนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างที่ ผมเล่นดีกว่าเนาะ ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเล่นก็คือ อันนี้ผมเล่นเป็น Asian Handicap นะ เพราะว่าในส่วนของ VMAX 3 เนี่ย มาช่วยในการดู Asian Handicap ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคู่ของ อันนี้เป็นของถ้วยออสเตรียนะครับ แล้วก็นี่เป็นถ้วยของอิตาลีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับก่อนจะพาไปดูก็พูดเรื่องที่ 2 เลยนะครับ เรื่องที่ 2 ก็ถ้าใครแบบว่าหาคลิปสูตรหาเอกสารเนี่ย เข้ามาที่หน้า Facebook เพจหน้า Facebook นะครับ แล้วไปหาคำว่าสารบัญ playlist การค้นหารวมสูตรเบื้องต้นเนี่ยท่านจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปนะครับเนี่ย วิธีการเข้าใช้นะครับ การใช้สูตร V1 ถึง V6 นะครับนี่เอกสารนะครับไฟล์เอกสารที่ประกอบเบื้องต้นนะครับ ที่ดู rate เลขต่างๆ โซนสีต่างๆ อันนี้คือ ใครอยากดูก็เป็น เอกสารที่ไปดูประกอบการใช้สูตรนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ EP 3 ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการวางลิงก์แล้ว นะครับแล้วก็มีเยอะเลยนะครับ นี่มี โอ้แบบมีการเดินเงินอะไรให้ดูนะครับ VMAX 2 นะครับ แล้วก็เดินบอลเดี่ยวบอลเต็งนะครับ เดินเงิน112นะครับไฟล์เดินเงินก็มีให้นะไฟล์เดินเงินก็มีให้อ่ะโอเค ก็ไปหาดูกันได้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับ แล้วก็เรื่องที่ 3 เลยแล้วกันก็ ผมอัปเดตระบบหลังบ้านให้มันเสถียรขึ้นนะครับเวลาบอลอะไรยากๆเขาเรียกว่าบอล ที่มันนานๆมาเจอกันทีไม่ค่อยมีข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาบ้างนะครับแต่ท่านก็ต้องไปดูตารางตรงนั้นด้วยว่า มันครบดีหรือเปล่านะครับเพื่อให้การคำนวณของเรามันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าตารางมันมีน้อยๆท่านก็อาจจะหลีกเลี่ยงก็ได้หรือถ้าท่านชอบท่านก็ตามใจที่ท่านจะเล่นครับมันก็ อยู่ที่คนชอบนะครับอ่ะทีนี้ เรามาเริ่มต้น เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อนปิดตัวนี้ เริ่มต้นดูคู่ของผมกันเลยกันนะครับว่า อิตาลีนี่แล้วกันครับอิตาลีนี่มักจะเป็นบอลต่ำนะครับ ตอนที่ผม ดูตอนนั้นน่าจะเป็นต่อ สูง 2.2 อะไรเนี่ย 2.25 นะครับ อ่ะทีนี้ก็ไปที่ตอนแรกมันเป็นรูปเสื้อใช่ไหมถ้าบอลมันยังไม่แข็งอ่ะมันจะเป็นรูปธงสีดำนะครับ อ่ะตอนที่บอลมันยังไม่แข็งนะครับ มันจะเป็นรูปธงสีดำนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรูปธงนะครับอันนี้มันเป็นผลบอลเนาะ อันนี้มันเป็นผลบอลนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่เป็นมันยังไม่แข็งเราจิ้มไปที่รูปธงสีดำนะครับแต่ถ้ามันแข็งแล้วมันจะเป็นรูปเสื้อ อ่ะพอเราจิ้มไปที่รูปเสื้อปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้หน้ารายละเอียดนะครับแต่ถ้าเราจิ้มรูปธงสีดำมันก็จะขึ้นมาหน้าวิเคราะห์นะครับเราไปกดตรงคำว่าหน้าวิเคราะห์ให้เป็นสีเขียวก่อน นะครับหน้าวิเคราะห์เป็นสีเขียวปุ๊บเราขึ้นไปเอาลิงก์มานะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ไวนะครับว่าเดี๋ยวมันจะ การใช้ของ V-MAX 3เนี่ยมันจะนานนะครับ อ่ะวางลิงก์แล้วก็รอมันคำนวณครับอ่ะโอเคครับก็ออกมาแล้วนะครับก็ดูทั้งหมดก็แดงเถือกนะครับออกไปแนว โซนสีต่ำๆนะครับ แล้วก็ ก็ ลูกยิงนะครับลูกยิงก็ไอ้นอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับแต่เกมรับดีนะครับ ในบ้านยิงก็ไม่ถึง 1.6 นะครับ อันนี้ก็ไม่ยิงไม่ถึงนะครับ แล้วก็ ยิงในบ้านก็ไม่ดียิงนอกบ้านก็ไม่ดีก็ผมก็เลยตัดสินใจไปที่ ต่ำก็น่ากลัวนะครับเพราะว่า พวกนี้เริ่มมา6ตัวแต่อันนี้ไม่ผ่าน3ตัวนะครับ i8 V8 เนี่ยไม่ผ่าน3ตัวข้างบนผ่าน6ตัวก็จริง แต่ V8 ไม่ผ่าน3นะครับแล้วโซนดูไม่ดีเลยนะครับฟอร์มไม่ดีโซนเลขก็ดูไม่ดีนะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่าเฮ้ยต่ำดีกว่าแต่กลัวมันตอนนั้นมันน่าจะสูง 2.25 นี่แหละแต่ว่า ผมตัดสินใจเฮ้ยมัน ไอ้ทีมที่1เนี่ยเปอร์เซ็นต์การยิงก็น้อยนะครับ แล้วก็เสียก็ไม่ค่อยเสียนะครับ เนี่ยไอ้นี่ไม่ค่อยเสียเลยนะผมก็เลยตัดสินใจไปที่ ตัวอุดอย่าง เนี่ยคือถ้ามันมีเปอร์เซ็นต์การเก็บ clean sheet นะครับ clean sheet คือไม่เสียประตูใน เนี่ยครับคือเมื่อไหร่ที่เราชนะด้วย 0-0 1-0 2-0 3-0เนี่ยทีมนี้ชนะด้วย เลข0เนี่ยคือไม่เสียประตูนะครับ away เนี่ยอย่างสเปเชียเนี่ย มัน มันไม่เสียประตูมา2นัดใน3นะครับ3นัดใน5นะครับพอมันขึ้น60 60เนี้ยมันจะเป็นสีดำ ผมตั้งค่าไว้คือ มันเล่นเกมอุดนะครับมันเล่นเกมและอิตาลีเนี่ยชอบเล่นเกมอุดๆหนืดๆค่อยๆขึ้นนะครับ ก็เลย ผมว่ามีทั้งต่ำแล้วก็ไปที่สเปเชียตอนนั้นผมคิดนะตอนนั้นนะครับก็เลยจัดไปที่สเปเชียซะก็อย่างในบินนะบินที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็ 0-0 นะครับจบไปต่ำไปเลยนะครับ ทีนี้ไปดู บินอีกคู่นึงนะครับ ในการใช้ของ VMAX 3 นะครับที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับพอดีรีบทำคลิปนะว่าบางท่าน ท่านที่สั่งผมทำครับติดตั้งไปแล้วแล้วก็อยากใช้แล้วแต่ ไม่มีคำอธิบายก็ต้องรีบทำคลิปนะครับทีนี้อีกคู่หนึ่ง คู่ที่อยู่ใน นี่อสเตียครับเนี่ยครับ ก็ไปที่รูปเสื้อนะครับจิ้มที่รูปเสื้อปุ๊บ มันจะพามาหน้ารายละเอียดแล้วก็ไปที่หน้าวิเคราะห์นะครับ ทีนี้ เราก็ไป เอาลิงก์มาเหมือนเดิมครับคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็กลับไปที่ สูตรครับแล้วทีนี้เราก็ล้าง ลิงก์ออกครับ ล้างลิงก์ออกแล้วอย่าเพิ่งวางลิงก์นะครับรอระบบมันก่อนนะครับดูมันเซตอะไรก่อนอ่ะมาละ ทีนี้เราก็เอาลิงก์มาวางนะครับพอมันกลับมาเซตระบบแล้วเราก็เอาลิงก์มาวาง เช็คระบบในตัวอย่าเพิ่งวางรัวๆนะครับวางรัวๆเดี๋ยวลบเดี๋ยววางเดี๋ยวลบเดี๋ยววางเดี๋ยวมันค้างนะครับถึงระบบหลังบ้านมันจะผมปรับมาแล้วแต่ว่ามัน ถ้าท่านรัวๆเกินมันจะค้างได้นะครับเซิร์ฟเวอร์มันจะงงมันจะตีรวนนะครับ ทีนี้ ผมเลย คู่นี้ยิ่งหนักเลยนะครับ ก็ อยู่ในโซนที่มันต่ำนะครับ แล้วก็นี่ก็ไม่ผ่าน6ตัวนะครับข้างล่างก็ไม่ผ่าน3ตัว ทีนี้ก็ มันก็ ดูแล้วมันไม่สูงนะครับไปโซนนี่ไม่สูงนี่ไม่ผ่านไม่ผ่านแล้วก็อันนี้ก็ไม่มี การยิงดีๆเลยนะครับกองหลังก็ ไม่เสียด้วยนะครับ อันนี้ก็ยิงก็ไม่ดีนะครับอันนี้ก็ไม่เสียนะครับก็เลยคิดว่า ไปดูที่ กองหลังอันนี้มันอุดเกินนะครับ0-0นะครับ ทีนี้มันต้องคิดแล้วว่าเอเชียนแคปเนี่ย ในส่วนของ อะไรดีนะครับอะไรดีกว่ากันเพราะว่าน่าจะต่ำแล้วล่ะแต่ผมไม่กล้าต่ำเพราะว่าตอนนั้นน่าจะตั้งไว้ที่2ลูกนะครับ 2.25 นั่นแหละประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้มันต่ำปุ๊บผมเลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็เน่าพอกันนะ เน่าพอกันผมขอเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านนะครับ ยิงไป 1.2 อันเนี่ยแต่เจ้าบ้านเฉลี่ย10นัดเนี่ยมันเสียน้อยนะครับแต่ไอเนี่ยดูระยะยาวแล้วนี่น่าจะมี1ลูกผมเลยคิดว่า นอกบ้านมาอุด ถ้ามัน0-0ก็กลัวอยู่แต่ผมขอเอาในบ้านไว้ก่อนไหนๆก็เน่าพอกัน นะตอนนั้นก็เลยจัดไปที่ จะไปที่ไอ้เนี่ยครับอันทัดนะครับของ ออสเตรียครับนะครับชนะไป 2-0 ต่อไปที่ 0.5 นะครับ 2-0 ก็สเต็ป2ก็เมื่อคืนก็ได้กินต่อไปก็น่าจะเป็นตัวอย่างอื่นๆนะครับคือผมลงแค่บินเดียวนะต่อวันก็ไม่ได้ลงอะไรเยอะมากมาย มันก็เป็นบอลเสี่ยงเพราะว่า บางคนหาคู่สวยๆอะไรเงี้ย มันก็ดีนะครับแต่บางที ผมเนี่ยอยากฝึกบอลแนวใหม่ๆบ้างอย่างแนวต่ำ แนวเอเชียนแคปบ้างนะครับในหัวสมองผมคือถ้าบอลสูงเนี่ยมันดูง่ายแล้วแหละว่าอะไรในโปรแกรมใน ไอ้เนี่ยมันดูง่ายนะครับภาพบอลสูงเนี่ยพวกเนี้ยเราดูง่ายกันแหละแบบมันเปิดให้เต็มเปิดให้เยอะ ดูมันยิงกันเยอะๆเสียเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็ ดูง่ายในบอลสูงนะครับในโปรแกรมอันนี้ผมมาฝึกบอลต่ำบ้างก็เลยหันเหไปเล่นเอเชียนแคปทีนี้ เนี่ยพอมันเปิดขึ้นมามัน 0-0 ชนะ 1-0 ชนะ 2-0 ชนะ 1-0 2-0 เนี่ย มัน clean sheet คือไม่เสียประตูนะมันเยอะเกินนะครับ เหตุผลที่มันเยอะเกินอย่างนี้คือ มันสนใจไปเล่นที่ทีมต่ำได้ใน V3 เนี่ย เรา คือมันไม่เสียประตูเลยเรา ถ้ามันขึ้นมาดำๆอย่างนี้ปุ๊บเราเอาไปเล่นที่ต่ำนะครับ เพราะว่ากองหลังมันดีนะครับ หรือถ้าในอีกกรณีหนึ่งกองหลังดีก็ไปเล่นเอเชียนแคปในบอลรองก็ได้นะครับในบางตัวที่เราดูชัดๆแล้วว่าบอลรองมันสู้ได้อะไรเงี้ยครับ ประมาณว่า V-MAX 3 คิดมาเสริมในส่วนนี้นะครับอ่ะทีนี้ ผมขอ ยกตัวอย่างอย่าง อีกสัก เอานี่ก็แล้วกันครับ บอลบรีนะครับ ยิ่งผมคัดผมฝึกบอล แบบ หลายรูปแบบแล้วกันหลายรูปแบบ เดี๋ยวคัดลอกลิงก์ไปก่อนนะไปวางอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เราก็วางนะครับวางลงไป เราก็คู่ของไอ้บอลบี้เนี่ย ผมก็ ลองฝึกคำนวณนะครับนะ อ่ะทีนี้ ทุกอย่างดูดีดูสวยนะครับ แต่ นะครับ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งคือ ตอนนั้นมันตั้งน่าจะตั้งที่3ลูกนะครับคู่ของบรอนบรีผมจำไม่ได้ ทีมอเวยิงดีนะครับอเวยิงดีแล้วก็เสียน้อยครับอเวยิงดีเสียน้อยแล้วก็ในบ้าน10นัดหลังสุดในบ้านยิง 1.4 เสีย 1.5 ไอ้นี่เสียน้อยนะครับ เนี่ย ยิงมากเสียน้อยยิง ไอ้นี่ยิง 1.6 1.8 1. ยิงถือว่าปานกลาง ก็เสียก็ปานกลางนะครับ แล้วทีนี้ผม คิดว่าอ่ะอาจจะสูงหรือเปล่า สูงหรือเปล่าว่า ไม่กล้าสูง3นะครับ หรือ325อะไรประมาณนี้ผมไม่กล้าสูงเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ มันเหมือนกับแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ กองหลังมันดีครับเนี่ยมันมีเนี่ยของ VMAX 3เนี่ย มันมี clean sheet มา3ใน5นัด4ใน7นัดนะครับถ้ามันขึ้นเกิน 60% 50 55% ขึ้นมาเนี่ย คือให้ระวังบอลต่ำไว้นะครับถ้ามันมี clean sheet ขึ้นมานะครับสรุปก็ คู่นี้ก็ ไม่กล้าไปสูงนะครับแล้วก็ วิเคราะห์เล่นๆว่าน่าจะเป็นบอลบรีที่มานะครับ เพราะว่าบอลบรีมันอุดครับกองหลังมันดียิงดีด้วยไอ้นั่นก็ยิงดีนะครับ ยิงปานกลางไอ้ตัวเนี้ยยิงปานกลางแล้วก็เสียปานกลาง ก็เลยไปเป็นบอลต่อนะครับ บอลต่ออย่างบอลบรีนะครับ อ่ะทีนี้ทุกคนก็จะกลับมาที่เรื่องเดิมที่ผมพูดบ่อยๆนะมีท่านมาถามว่า ทีมต่ออยู่ฝั่งไหนครับก็ท่านดูเลยนะครับ 1x2 เนี่ยเสมอมันอยู่ตรงกลางเราเอาให้มันอยู่ตรงกลางเลยเอาค่า x คือเป็นกรรมการแล้วกันสมมติมีนักมวย2คนนะครับมีนักมวย2คนค่า x เนี่ยเอาไว้ตรงกลาง ท่านดูนะครับ สองข้างเนี่ย ถ้าน้ำไหนฝั่งน้อยฝั่งนั้นคือทีมต่อครับ ในอย่างเนี้ย ปุ๊บ2มันน้อยกว่า 3.75 แสดงว่าบอลบรีเป็นทีมต่อ แล้วตอนนี้บอลบรีมาต่อที่ 0.5 พอดีมันมานอกบ้านมันก็เลยติดเครื่องหมายลบ แต่ถ้าเอาบอลบรีเอา2มาไว้ฝั่งนี้แล้วเอาแลนเดอร์ไปไอแลนเดอร์เนี่ยไปไว้ฝั่งขวา ปุ๊บ ทีนี้ ทีมต่อมาในบ้านตรงนี้มันจะไม่ติดเครื่องหมายลบมันจะเป็น 0.5 เฉยๆเครื่องหมายมันจะบอกว่า ทีมต่อมาอยู่ฝั่งไหน ไฮโฮเฟนนี่แล้วกันครับ ดูบอลสูงบ้างดูบอลสูงบ้างนะครับ ว่ามีแม็ก3มีแม็ก3มันบอลสูงมันไม่ค่อยจะได้ทำงานเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมคัดลอกลิงก์ไปวางให้ดูนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันดูอาจดูดีนะครับ อาจจะดูดีแต่ท่านดูโซนนะครับ โซน70นิดๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวบอก rate เลยแล้วกันครับ70เนี่ย70นิดๆเนี่ยเป็นบอลของ rate ของบอล 2.5 นะครับประมาณเนี้ย2.5 สูงต่ำ 2.5 แล้วกัน ถ้า80ขึ้นเนี่ย80ขึ้นเป็นสูงต่ำ 2.75 ถ้าเป็น90เนี่ยเป็น น่าจะบอลที่ต่อกันสูงต่ำ3ลูกแล้ว ทีนี้เป็น100เนี่ย100มันก็ต้อง325 110เป็น 3.5 นะครับประมาณนี้ เราไปดู rate เลขก็ดูแค่ตรงนี้นะครับ ในของ V7 นะครับมันช่วยได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวล้างลิงก์ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ พูดหลายเรื่องเดี๋ยวจะงงนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยว เรามาที่ V Max 3นะครับใช้ร่วมกับ V Max 2 V Max 2คืออะไรมีคลิปก่อนหน้านี้ก่อนแล้วนะครับว่า เป็น both team to score to score คืออะไรครับทั้งสอง เนี่ยทั้งสองทีมมีสกอร์นะครับไม่เกมที่ไม่จบด้วยศูนย์นะครับทั้งสองทีมมีสกอร์อ่ะ3นัด5นัด10นัดเนี่ยมันจะขึ้นเลขว่า เป็นยังไงเดี๋ยวผมวางลิงก์ให้ดูนะครับ ผมวางลิงก์ให้ดูมาลองมาดูบอลสูงบ้าง อันนี้ผมก็ไม่ได้ลงนะครับ แต่วันนี้เป็นบอลสูงก็เลยเอามา เป็นตัวอย่างนะครับอ่ะทีเนี้ยบอลสูง นะครับเนี่ยก็ให้มัน 80 up 90เนี่ย คือบอลมันจะมี3เม็ดท่านต้องเข้าใจว่าเป็นโปรแกรมหาบอล3เม็ดนะครับ มันไม่ใช่เป็นโปรแกรมหาบอล4เม็ด5เม็ดนะครับ ท่านจะไปแทงเขาตั้งสูง4เขาตั้งสูง5อะไรเงี้ยท่านต้องดู rate ด้วย ถ้ามันตั้งสูง4เมื่อไหร่ท่านดู rate ตรงนี้ได้เลยว่า ถ้าตั้งสูง4เนี่ยต้องมี130 up นะครับ rate ต้อง130 120 100 110 100 150ขึ้นนะครับ แต่ถ้ามัน อยู่ใน อย่างที่ผม rate อย่างที่ผมบอกครับ70 80 90เนี่ยให้มันอยู่ ในโซนของมี3ลูกนะครับ เวลาเล่นเราก็เล่นสูง3ให้มัน safe safe ตัวเองหน่อยนะครับ เพราะว่าแค่3ก็อันตรายแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ เนี่ยเวลาเรามาดูบอลสูงนะครับ อ่ะมาพูดถึง VMAX 2ก่อน Both team to score เนี่ย ทั้งสองทีมที่ไปเล่นกันเนี่ย3นัดเนี่ย1นะ1ใน3 2ใน5 4ใน7 6ใน9นะครับแต่ ยิงไม่ค่อยดีเลยครับ อันนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคิดเปอร์เซ็นต์ของ both team score นะครับ คือการยิงทั้งสองฝั่งนะครับ มีสกอร์สองฝั่งนะอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วทีนี้ ยิงก็ไม่ถึง 1.7 1.6 ไม่แตะเลยนะครับ แล้วก็ โดนยิงก็น้อยนะครับ อันนี้ โอ้อันนี้ both team score ดีครับ100% 80%นะครับ อันนี้ยิงดีครับ ยิงเยอะด้วย ยิง3เม็ด ค่าเฉลี่ย3เม็ด2เม็ด3เม็ดนะครับ ใน3เกม5เกม7เกม9เกมนะครับ แล้วก็เสียน้อยด้วยนะครับ เสียน้อยไปด้วย แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มี3เม็ด ก็เลย เป็นผลที่ว่า ดูดีนะครับ ทีนี้น่ากลัวตรงที่ว่ามันจะต่ำหรือเปล่านะครับ พอดีว่ามันตั้งไว้ที่3เม็ดเนี่ย ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมกลับไปดู ใช่ครับปิดอยู่ที่3เม็ดราคาสุดท้ายปิดที่3เม็ดก่อนแข่งนะครับ ทีนี้เราก็มาดูแล้วไอ้นี่ผ่าน6ตัวนะครับ ไอ้นี่ผ่าน 3.5 เปิดไอ้นี่ผ่าน4ตัวนะครับ ผ่านเกิน3ตัวนะครับ ไอ้นี่ดีครับ rate ดีครับ80 90ขึ้นนะครับไอ้นี่100ไอ้นี่90นี่90ทีเนี้ย เราจะมาเล่นเอเชียนแคปเนี่ย เราต้องดูด้วยว่า ฝั่งไหนเป็นทีมต่อทีมรอง แต่สูงอ่ะมันสูงแล้วล่ะ2 2 4ลูกนะครับ4ลูกสูงไปแล้ว อ่ะทีม ปากซิเซเนี่ยเป็นทีมต่อเขา1ลูกนะครับ1 1.2 ลูก 1.25 ลูกนะครับ ปิดอยู่ที่ 1.25 นะครับ ทีเนี้ยท่านก็ต้องดูด้วยว่า เขามาต่อตั้ง 1.25 แต่ ไอ้นี่เกมรับดีนะครับ เกมรับมันดีนะครับ แต่มันไม่ค่อยยิงก็จริงแต่มันเกมรับมันดี ทีนี้ rate ของ clean sheet เนี่ยทั้งสองทีมไม่มีนะครับทั้งสองทีมไม่มีก็เลย ไปผสมกับสูตรปุ๊บ มาผสมกับตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ3ลูกไปได้เนี่ยอย่างที่ผมวิเคราะห์เนี่ย3ลูกไปได้ clean sheet ไม่มี นะครับแต่ระวังทีมรองนะครับเพราะว่ามันเสียน้อยนะครับการต่อเยอะแบบนั้นถ้าต่อสัก 0.5 อะไรนี้ค่อยว่ากันหน่อย 0.75 เนี่ยอันนี้เล่นต่อ 1.25 1.25 ต้องยิง2เม็ดถึงจะกินเต็มนะครับถ้ายิง1ลูกเสียครึ่งนะครับ เนี่ย ก็ผลมาทีมเจ้าบ้าน ทำไมทีมเจ้าบ้านถึงตีเสมอ 2-2 ใช่ไหมครับ เขาก็หลังเขาก็ดีนะครับ ไอ้นี่น่าจะเนี่ยเจ้าคาดว่าจะมี2ลูก เลยตั้งไปที่ต่อ 1.25 แต่ อย่าลืมว่าไอ้นี่ก็ใกล้ 1.6 นะไอ้นี่มันก็ยิงเหมือนกันนะครับ ไอ้นี่มันก็ยิงเหมือนกันก็ระวังไว้ว่าทีมรองจะ แย่มา 2-1 ท่านชนะลูกเดียวท่านก็เสียครึ่งอยู่ดีนะครับ ถ้ามันแย่มา 2-2 ท่านต่อใช่ไหมท่านก็เสียเต็มเลยนะครับเนี่ยก็ระวังในส่วนนี้เรามาวิเคราะห์ร่วมกันทั้งหมดทั้งมวลใน VMAX 3 ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อ่ะสุดท้ายก็มากัน น่าจะ3เรื่องครับคือ 1 ก็ อัปเดต VMAX 2 การหาลิงก์เอกสารต่างๆไปดูที่สารบัญดูคลิปดูอะไรไปดูที่สารบัญหน้าเพจ Facebook ได้นะครับหรือ YouTube ก็ได้เพราะว่าท่านหาดูตามปกคลิปหรือ เรื่องที่3ก็คือการอัปเดตระบบข้างหลังบ้านนะครับให้มันเสถียรยิ่งขึ้นนะครับอ่ะโอเคครับก็วันนี้ก็น่าจะเต็มอิ่มในเรื่องของVMAX 3 Clean Sheet ที่ไม่เสียประตูนะครับก็ให้ระวังไว้ว่าบอลมันจะออกมาต่ำหรือ ถ้ามันอุดดีมันอาจจะเป็นบอลรองที่พลิกชนะได้นะครับประมาณนี้ VMAX 3 สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ เดินเงินอย่างมีสติใจเย็นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ขอทุกท่านนะครับมีวินัยนะครับอย่านอกลู่นอกทางนะครับเพราะว่าเรา ใจร้อนเนี่ยมัน จะทำให้เราสิ่งที่เราสร้างมาเนี่ยมันจะ ทำให้พอร์ตเราแตกได้นะครับ ดังนั้นก็มีวินัยใจเย็นนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ